สวยเลยอะสวยมากๆเลยก็ว่าได้นะ แต่ว่าน้องด้าก็ไม่ได้คิดอะไรเกินเลยแบบนั้นนะครับพี่ๆก็ อย่าเพิ่งด่าอย่าเพิ่งว่ากันเลยนะครับผม ดูนะครับผมโอ้โหคือแบบนี่แค่ทางผ่านนะยังไม่ใช่ทางเข้าหมู่บ้านนะพี่ๆคือสวยมาก ดูดิ สวยมากเลยอ่ะพี่ๆ แม่หญิงครับ ผมขออนุญาตเนี่ย ถ่ายให้เห็นหน้าให้พวกพี่ FC ผมได้ดูได้ไหมครับแม่หญิง กลับสวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนกลับสวัสดีลุงป้าน้าอาที่น่ารักทุกทุกคนทุกทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผม ก็รวมถึงพี่ FC ผมทุกคนด้วยนะครับผมก็ วันนี้นะครับผมน้องด้าเนี่ย จะพาพี่ FC เนี่ยไปหาแม่หญิงกันนะพี่ๆหรือว่าหญิงสาวลับแลคนนั้นนะครับพี่ๆหลังจากที่ว่า มีพี่ FC หลายๆท่านเนี่ยอยากให้ผมไปหานะหลังจากที่น้องด้าเนี่ยได้ไล่อ่านดูคอมเมนต์นะครับผมก็ มีพี่ FC หลายคนเนี่ยอยากให้ไปหาแม่หญิงมากๆเลยนะครับผมก็ ถ้าพี่ๆได้จำกันได้นะก็คลิปล่าสุดเนี่ยก็คือคลิปของ ผมเนี่ยได้พาแม่หญิงไปรักษาตัวนะครับผมก็หลังจากที่ได้ดีขึ้นแล้วก็น้องด้าไม่ได้ทำคลิป พากลับมาส่งอะไรยังไงต่อเลยนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวน้องด้าเนี่ยจะพาไปหาแม่หญิงนะครับผมก็ โอเคพี่แล้วก็ก่อนที่จะไปน้องด้าขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องด้าด้วยนะครับโอเคพี่ๆเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าไปกันเลย ก็ครับพี่ๆตอนนี้น้องด้าได้เดินทางมาเป็นระยะทางระยะหนึ่งแล้วนะซึ่งน้องด้าก็มายัง ที่ที่หนึ่งนะครับผมก็ น้องด้าตอนที่เราตอนแรกเนี่ยน้องด้าตั้งใจจะไป ที่ที่น้องด้าเจอ แม่หญิงนะครับผมก็ตั้งใจจะไปนะตอนนี้ก็เหมือนน้องด้าเนี่ย เหมือนจะมีอะไรไม่รู้นะครับโดนบันดาลใจกับน้องด้าได้มายันถึงที่จุดๆนี้นะครับผม คือ ผมก็ไม่รู้นะว่าตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่ไหนแล้วนะแต่ผมรู้สึกว่า มันจะเป็นร่องน้ำยาวนะผมไม่รู้ว่าจะออกไปทำทางไหนต่อทางไหนแล้วนะเหมือนว่าเดินมาทั้งวันแล้วพี่ๆเหมือนมีอะไรไม่รู้โดนบันดาลใจให้ผมได้มานะ ผมเนี่ย มันเป็นแม่น้ำสายยาวๆเลยนะพี่ๆน้องด้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามีอะไรเนี่ย โดนบันดาลใจให้น้องด้าได้มาที่นี่นะครับผม ดูนะเป็นแม่น้ำสายยาวๆเลยนะครับผม คือ ระหว่างเนี่ยน้องด้าชอบมากเลยนะ คือ น้องด้าต้องเดิน ลัดล้อไปซ้ายไปขวาทีนะ ก็ดีเหมือนกันนะพี่ๆรู้สึกว่ามันเป็นมัน ไงมันเหมือนคล้ายๆว่ามันจะเป็นทางเข้าอะ ทางเข้าหมู่บ้านนะพี่ๆนะ ถ้าเป็นแถวบ้านน้องด้านะน้องด้าจะคิดว่าแบบนี้นะแต่ผมไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวมายังที่ถึงที่ไหนแล้วนะครับผม ดูนะพี่ๆสวยมากเลยนะ พี่ๆครับ ตอนนี้น้องด้าได้เจอกับใครก็ไม่รู้นะพี่ๆนะ นู่นเลยครับพี่ๆ คือใครวะ ใครก็ไม่รู้นะ แล้วน้องด้าเนี่ยตอนแรกคิดว่า จะเข้า หรือว่าผมมาผิดที่หรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะพี่ๆ เราเข้าไปดูกันใกล้ๆกัน มันคือใครก็ไม่รู้นะ ตอนนี้เนี่ยเขาเนี่ยยังไม่เห็นผมนะพี่ๆ มีรอยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เขาแต่งตัว คล้ายๆว่า นุ่งหน้าอกแล้วก็แต่งแบบ โจงกระเบนนะพี่ๆนะ ผมขอโทษด้วยนะพี่ๆผมไม่รู้นะ มีอะไรก็ไม่รู้นะโดนบันดาลใจให้ผมเดินมาที่เนี่ยคือตอนแรกผมจะไปยังเส้นทางที่ผมไปเจอกับแม่หญิงประจำนะแต่มันเหมือนว่ามีอะไรก็ไม่รู้โดนบันดาลใจให้ผมมาที่นี่ แล้วพี่ๆดูนะตอนนี้ผมได้เจอกับใครก็ไม่รู้เนี่ย แต่ว่าถ้ามองจากข้างหลังนี่ก็คือผู้หญิงแน่นอนเลยนะแต่ว่าเราไม่รู้ว่า เขาเป็นใครมาจากไหนนะเขายังไม่เห็นผมนะ ผมก็ไม่รู้ว่าถ้าเขาเห็นผมเนี่ยเขาจะตกใจหรือเปล่าเพราะว่าผมเนี่ยแต่งตัวไม่ได้เหมือนเขาเลยนะผมก็ใส่เสื้อกีฬาของผมแล้วก็ใส่กางเกงขายาวนะ พี่ไม่ได้แล้วผมต้องถามทางแม่หญิงละ แม่หญิงท่านนี้คือใครก็ไม่รู้นะ ผมต้องลองสะกิดดูเขาก่อนเนี่ยผมลองเรียกเขาก่อนดีกว่าว่าเขาคือใครนะ พี่ๆครับเดี๋ยวเนี่ยน้องด้าเนี่ยจะลองเข้าไปถาม ทางของนางดูนะว่าแล้วก็ถามด้วยนะว่า เนี่ยคือที่ไหนคือน้องด้าไม่เคยมาเลยนะครับพี่ๆผมคิดว่าตอนนี้ นางน่าจะได้ยินเสียงผมนะผมจะลอง เดินอ้อมไปถามนาง แม่หญิง
อ้าว เจ้ามาได้ยังไง
ใช่แม่หญิงใช่แม่หญิงจริงไหมเนี่ย
ใช่สิ
แล้วทำไมผมถึงมาที่นี่ก็ไม่รู้นะมันเหมือนว่ามีอะไรก็ไม่รู้ โดนบันดาลใจให้ผมมาที่นี่พี่ๆได้เจอแม่หญิงนะผมคิดว่าไม่ใช่แม่หญิงนะตอนแรกเนี่ย
เจ้ามาได้ยังไงหรอ
เอางี้ดีกว่าแม่หญิงผมขออนุญาตถามก่อนนะว่าตรงนี้เนี่ยมันคือที่ไหนว่าแล้วมันเหมือนว่ามีอะไรก็ไม่รู้อ่ะโดนบันดาลใจให้ผมมาที่เนี่ย
ที่นี่ก็คือที่ข้าอยู่ไง ข้าไม่ได้เจอเจ้ามาตั้งนาน เจ้าเป็นยังไงบ้าง
ผมสบายดีแล้วแม่หญิงสบายดีไหม
ข้าสบายดี
อืม มันแม่หญิงตรงนี้มันใช่ทางเข้าหมู่บ้านไหมครับ
ที่นี่เป็นทางผ่านเฉยๆ ข้าออกมาเล่นข้างนอก
ใกล้ใกล้ถึงหมู่บ้านยัง
ก็อีกไกลอยู่นะ
อีกไกลเหรอ
ใช่
พี่หญิงพี่ครับแม่หญิงบอกว่าอีกไกลอยู่นะครับผม นี่ยังไม่ใช่ทางเข้าหมู่บ้านนะตอนแรกน้องด้าคิดว่าทางเข้าหมู่บ้านนะครับผม ขอโทษนะแม่หญิงที่ผมเนี่ยไม่ได้มาหาแม่หญิงเลยอ่ะ
ข้าไม่ได้เจอเจ้ามานานมาก
ในที่สุดก็ได้เจอแม่หญิงนะพี่ๆได้เจอแม่หญิงแล้ว วันนี้ผมเนี่ยตั้งใจมาตามหาแม่หญิงเลยนะมี PFC เนี่ยหลายคนเนี่ยอยากเห็นแม่หญิงมากเลยอ่ะ
หลังจากที่เจ้ากลับมาส่งข้าในเมืองของข้า ข้าก็อยู่แต่ในบ้าน ข้าก็ไม่ได้ออกไปไหนเลย พอไม่นาน
แม่หญิงแล้ว
ข้าก็ออกมาข้างนอก
อ๋อ แล้วที่ผมเนี่ยไปหาแม่หญิงประจำเนี่ยอยู่ตรงไหนครับ ทำไม
เดิน
ทำไมมันผมถึงโดนบันดาลใจให้ผมมาถึงที่เนี่ย
มันต้องเดินเข้าไปอีก แต่ก็ดีนะที่ข้าได้พบกับเจ้า วันนี้ข้าแค่ออกมาเดินเล่น ไม่คิดว่าจะได้พบกับเจ้าเลย
อืม ได้เจอแม่หญิงตัวเป็นๆแล้วนะ
เจ้าดูสิ
เอ้า รองเท้าแม่หญิงไปไหนอะที่ผมให้อ่ะ
มันขาดไปแล้ว ข้าก็เดินเท้าเปล่ามา
อืม รอง รองเท้าที่ผมให้นี่มันขาดไปแล้วใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้ไม่รองเท้าที่ผมให้แม่หญิงเนี่ยแม่หญิงบอกว่ามันขาดไปแล้วนะพี่ๆนะ ก็เดี๋ยว ถ้าผมเข้ามาอีกเดี๋ยวผมจะซื้อคู่ใหม่ให้นะ แล้วถ้าผมเข้ามาอีกเนี่ยผมจะได้เจอแม่หญิงที่ไหนอะได้เจอที่นี่ไหมหรือว่าจะได้เจอที่ไหน
ข้าก็ไม่ รู้เหมือนกันบางทีข้าก็อาจจะอยู่มาเดินเล่นแถวๆนี้แต่บางที ข้าก็จะได้ไปนั่งที่ที่เจ้าเคยมาพบกับข้าเมื่อก่อน
อืม
แล้วเจ้าเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม
อย่างที่เห็นเลยแม่หญิงสบายดีมาก
เจ้าดูตัวใหญ่ขึ้นนะ
<laughs> พี่แม่หญิงบอกว่าผมเนี่ยตัวใหญ่ขึ้นนะ คือเราสองคนเนี่ยไม่ได้เจอกันนี่แบบ ประมาณสี่ถึงสาม สามสี่ห้าเดือนเลยใช่ไหมแม่หญิง
ใช่
คือเราไม่ได้เจอ
หลายเวลาเลยกว่าจะไม่ได้เจอกับเจ้า
คือเราไม่ได้เจอกันนานมากนะแล้วก็เราได้มาเจอกันเนี่ยความสัมพันธ์เราก็ยังเหมือนเดิมนะครับผม ก็ ไงครับมันก็ยังคือคนรู้จักกันเหมือนเดิมนะครับก็ ไงไม่ใช่ว่าลืมกันไปแล้วอะอย่างนี้อะนะพี่ๆผมอะคิดว่าแม่หญิงอะ คือถ้าจะเจอผมครั้งแรกผมคิดว่าแม่หญิงเนี่ยจะตกใจจะอะไรอีกนะ ก็คือไม่เชื่อว่าแม่หญิงเจอผมปุ๊บจะจำผมได้เลยนะ
ข้าก็จำเจ้าได้เพราะข้าก็เคยอยู่กับเจ้า
อืม
เจ้าก็เคย ดูแลข้าตอนที่ข้าไม่สบาย
อืม
ข้ายังต้องขอบคุณท่านอยู่เลย
ไม่ต้องขอบคุณหรอกแม่หญิงผมอยากช่วยแม่หญิงอยู่แล้ว
แล้วในเมืองของเจ้าเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็รู้สึกว่าก็ดีแล้ว เนี่ยยังไม่นานมาเนี่ยแม่หญิง เขามันมีเทศกาลที่บ้านผมนะมันมีเทศกาลวันสงกรานต์เนี่ยแถวบ้านแม่หญิงเนี่ยมีไหม
ไม่มีหรอก
ไม่มีเหรอ
ใช่ส่วนมากหมู่บ้านของข้าก็จะ มีก็นานๆทีจะมีการร้องเพลงรำ
อืม
แต่คนในเมืองของพวกท่าน คงไม่เห็นหรอก ถ้าจะได้ยินก็คงได้ยินแค่เสียง
อืม
เหมือนกัน
ครับพี่ๆน้องด้าเนี่ยได้ถามแม่หญิงนะว่า ละที่ 4-5 วันที่ผ่านมาเนี่ยที่บ้านเราเนี่ยมีประเพณีวันสงกรานต์เนี่ยบ้านแม่หญิงเนี่ยมีไหมแม่หญิงเนี่ยเขาพูดเสียงเบามากนะแต่ว่าเขาบอกว่า ไม่มีนะครับเขาบอกว่าที่บ้านนี้ก็จะมีแค่พวกร้องเล่นฟ้อนรำอะไรประมาณนี้นะครับก็คือถ้าเป็นมนุษย์เรานี่ก็คือเขาบอกว่าจะไม่เห็นนะเต็มที่ก็แค่จะได้ยินเสียงนะครับผม นี่พี่ๆที่ผมพาไป ดูหน้าแม่หญิงกันชัดๆเลยนะ คือตัวจริงแม่หญิงคือแบบ สวยเลยอะสวยมากๆเลยก็ว่าได้นะ แต่ว่าน้องด้าก็ไม่ได้คิดอะไรเกินเลยแบบนั้นนะครับพี่ๆก็ อย่าเพิ่งด่าอย่าเพิ่งว่ากันเลยนะครับผม ดูนะครับผมโอ้โหคือแบบนี่แค่ทางผ่านนะยังไม่ใช่ทางเข้าหมู่บ้านนะพี่ๆคือสวยมาก ดูดิ สวยมากเลยอ่ะพี่ๆ แม่หญิงครับ ผมขออนุญาตเนี่ย ถ่ายให้เห็นหน้าให้พวกพี่ FC ผมได้ดูได้ไหมครับแม่หญิง
ข้าคงไม่สามารถที่จะให้เจ้าอนุญาตถ่ายหน้าของข้าได้ นอกเสียจาก คนที่เคย ทำบุญร่วมชาติกันมากับข้าถึง ที่จะให้ข้าได้ ข้าจะพูดยังไงดี ต้องเป็นคนที่เคยทำบุญร่วมชาติกันมา ข้าถึงสามารถที่จะให้เขาได้เห็นใบหน้าของข้าได้ เหมือนกับเจ้า เหมือนกับเรามี บุญวาสนาร่วมกันมา เราจึงได้พบเห็นกัน
แล้ว แม่หญิงแล้วผมไปมีบุญกับ ร่วมวาสนากับแม่หญิงเนี่ยตอนไหนทำไมผมถึงจำความอะไรไม่ได้แม่หญิงพอจะจำได้เล่าเรื่องอะไรนี่ให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับหรือว่ายังไง
อาจจะเป็น ชาติที่แล้ว หรือเมื่อก่อน ที่เราอยู่คนละภพคนละชาติกัน และที่เจ้าได้เข้ามาเห็นข้าตั้งแต่ที่เจ้าเข้ามาครั้งแรก ถ้าเป็นคนอื่นคงไม่ได้พบเห็นข้า แต่ เจ้ากลับได้เจอกับข้า
ก็ ต้องขอโทษด้วยนะครับพี่ๆก็ไม่อาจจะล่วงเกินแม่หญิงได้นะครับผมเพราะว่า แม่หญิงบอกว่า ไม่สามารถให้บุคคลภายนอกเนี่ยได้เห็นแม่หญิงได้นะเขาบอกว่าคนที่ได้เห็น ก็คือคนที่เคยทำบุญร่วมชาติมากับเขานะครับผมคือผมก็ไม่แน่ใจนะว่าผมไปทำบุญร่วมชาติกับแม่หญิง เมื่อชาติที่แล้วอะไรยังไงนะครับผมถึงสามารถเห็นแม่หญิงได้เนี่ย ผมขออนุญาต ถ่ายข้างๆให้ PFC ดูนะว่า ตอนนี้เนี่ยแม่หญิงเนี่ยเขาไม่มี รองเท้าแล้วนะพี่ๆคือผมตั้งใจว่าจะหาซื้อรองเท้าให้แม่หญิงสักคู่หนึ่งนะ ขออนุญาต แม่หญิงนะครับผม พี่เห็นไหมว่าแม่หญิงเนี่ยเขาไม่ได้ใส่รองเท้านะ ดูนะผมจะถ่ายให้พี่ดูเห็นไหม แม่หญิงเนี่ยเขาไม่ได้ใส่รองเท้านะก็ถ้าผมเข้ามาอีกรอบหนึ่งเนี่ยผมจะซื้อรองเท้านะ แม่หญิง ผมขอบคุณนะที่แม่หญิงเนี่ย ผมได้โดนบันดาลใจให้ผมเนี่ยได้เข้ามายังเส้นทางนี้ คือถ้าผมไปเส้นทางเดิมที่ผมได้ไปเนี่ยผมคิดว่าผมอาจจะไม่เจอแม่หญิงก็ได้
นั่นน่ะสิ แล้วเจ้าจะกลับตอนไหนเหรอ
ก็เดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยเดี๋ยวผม ไม่ดิเดี๋ยวช่วงเย็นเดี๋ยวผมค่อยกลับดีกว่าแม่หญิง ผมอยากใช้เวลานี้อยู่กับแม่หญิงคุย
อืม
เรื่อง คุยกับแม่หญิงถามอะไรอีกเยอะเลยอ่ะแม่หญิง
ได้สิ
ผมขออนุญาตพี่ๆ FC เนี่ยใช้ช่วงเวลาเนี้ย ได้พูดคุยเล่นกับแม่หญิงหน่อยนะครับผม อุ้ย
อะไรเหรอ ข้าอยากทำร้ายมัน
ทำไมปลามันตายอ่ะ
มันใส่ยังไงหรือเปล่า
พี่ คือ น้องด้าเดินไปเมื่อกี้ผมเจอปลานี่อ่ะมัน เหมือนว่ามันตายนะพี่ๆนะผมไม่แน่ใจว่ามีคนมาล่ามันหรือเปล่านะ แต่ว่า มันตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แม่หญิงมีคนมาล่าปลาไหมเนี่ยแถวนี้เนี่ย ฮะ
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมมัน ถึงตายอ่ะ
คงมีแต่คนในเมืองของเจ้าเท่านั้นนั่นแหละ
คนในเมืองของข้าเข้ามาที่นี่ได้ด้วยเหรอแม่หญิง
มาก็ไม่ได้หรอก ข้าสงสารมันจัง
เขาจะทำยังไงเนี่ย จะทำยังไงเนี่ย จะ
ข้าจะเอากลับไปทำพิธี ที่บ้านของข้าเอง
ที่แม่หญิงจะเอากลับไปทำพิธีที่บ้านของแม่หญิงนะ คือผมเนี่ยไม่ได้ตั้งใจนะแต่ว่าเดินมาแล้วเห็นนะ แม่หญิงอยู่ตรงนั้นแม่หญิงไม่เห็นเหรอ
ข้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีเรื่องแบบนี้ หรือไม่ก็มันอาจจะตาย เพราะว่ามันเล่นน้ำแล้วกระโดดออกมา
อืม
โอเคหน่อยข้าก็จะกลับแล้วนะ นี่ก็ไป เป็นทางผ่านของข้าของบ้านของข้าเอง ข้าชอบที่นี่มากรองลงมาจากที่ที่เจ้าเคยไปพบข้า
อืม
เจ้าดูสิ ที่หมู่บ้านของท่านเมื่อเวลานั้นข้าไปข้าแทบจะไม่เห็นต้นไม้แบบนี้เลยนะ
พี่ๆครับคือในน้ำเนี่ยใสมากคือเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยเห็นเยอะมากเลยนะแม่หญิงนะ
อืม
คือปลาเยอะมากๆเลยนะครับพี่ๆคือแบบ อุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะแม่หญิง หอยคือเยอะมากพี่ๆ แม่หญิงเป็นไร
อืม รองเท้าข้า
แม่หญิงใส่รองเท้าผมก่อน
ไม่เป็นไรหรอกพี่ใส่เถอะ ข้าต้องเดินกลับไปอีกไกล
โอเค โอเค เร็ว พี่เดี๋ยวน้องด้าให้แม่หญิงเนี่ยใส่รองเท้าก่อนนะเพราะว่า ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้ มันคืออะไรคือหอยเล็กๆน้อยๆเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะครับผมถ้าเป็นแถวบ้านเนี่ยก็คือน่าจะไม่ได้อยู่แบบนี้นะก็คือน่าจะเอาไปหมด มันจะเป็นประมาณคล้ายๆว่าเป็นหอยแบบ หอยจุ๊บนะครับผมโคตรเยอะอ่ะพี่
อืมก็คือ
ปลาเยอะมากพี่
เจ้าเจ็บไหม
ไม่เจ็บไม่หญิง
ไม่ขาเจ้าโดนอะไรหรอไม่ถึงแตกอ่ะ
เป็นแผลผมเกาแล้วเลือดมันออก พี่ครับตอนนี้ก็คือน้องด้าเนี่ยต้องให้แม่หญิงใส่รองเท้าน้องด้าก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวเกิด มีพวกหอยอะไรพวกนี้เดี๋ยวตามแม่หญิงนะ ก็เดี๋ยวก่อนกลับเนี่ย ก่อนกลับเอ้ยระหว่างเดี๋ยวถ้ามาอีกรอบหนึ่งเนี่ยนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะซื้อรองเท้ามาให้แม่หญิงนะ ต้องหาอันที่มันหนาๆหน่อยนะ ให้กับแม่หญิงนะครับผม ผมมาที่นี่แล้วผมรู้สึกดีตลอดเลยนะพี่ผมชอบมากๆเลย ว่างๆเนี่ยผมอยากพา นะถ้ามีโอกาสนะพี่ๆผมจะพาน้องไม้ ได้เอ้ยไม่ใช่ผมจะพาน้องภูนะได้มาพบเห็นกับแม่หญิงนะแต่ผมไม่รู้ว่าแม่หญิงเนี่ยเขาจะอนุญาตให้น้องภูเนี่ยได้มาไหมครับผมคือผมคิดว่าถ้าน้องภูมาน้องภูอาจจะชอบที่นี่เลยนะเพราะเป็นที่แบบ ธรรมชาติแบบโคตรโคตรอ่ะพี่ๆ ผมชอบมากเลยนะครับพี่ๆ ตอนนี้ก็ ช่วงบ่ายๆนะมันจะ เดี๋ยวก็จะเริ่มเย็นแล้วนะเดี๋ยวก็น้องด้าก็ต้องเตรียมตัวกลับ ที่ บ้านด้วยนะพี่ๆ ก็ถ้าจะนอนค้างคืนก็ ต้องสร้างห้างนะ ผมคิดว่าถ้าเรากลับตอนนี้ก็ยังทันเดี๋ยวน้องด้าจะกลับดีกว่านะน้องด้าน่าจะไม่ค้างคืนนะครับพี่ๆ แม่หญิงครับ
จ้า
เดี๋ยว ผมจะขออนุญาตแม่หญิงเนี่ยกลับแล้วนะเดี๋ยวถ้าผมมาอีกรอบหนึ่งเนี่ยผมจะซื้อรองเท้ามาให้แม่หญิงนะ
ได้สิ เจ้าเดินทางกลับปลอดภัยนะ
ครับ
ข้าเองก็จะกลับแล้วแหละ
ไว้เจอกันใหม่นะครับแม่หญิง ผมกลับก่อนนะครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย PFC ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวน้องท่าจะเดินทางกลับก่อนนะครับผมอย่าลืม ที่จะช่วยน้องด้าคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องด้าด้วยนะครับผม